สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ก็จะมีการเดินทางไปที่ทิกเกอร์แคมป์มาประมาณ 8 วันนะครับ มากางเต็นท์ เหมือนคุณเล่นแซกโซโฟนเหมือนกัน อาจารย์ฟง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อันนี้คืออะไรพี่
อ่านแล้ว
ตอนนี้เรากำลังไปที่ไหนนะครับพี่
ไปแคมป์ไป
ทิกเก็ตแคม
ทิกเกอร์แคมป์
ทิกเก็ตแคมทิกเก็ตแคมครับไปดูเสือครับ
ทิกเกอร์แคมป์ ผู้ร่วมเดินทางของเรานะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะไปที่ ทิกเกอร์แคมป์นี่เรามาเตรียมตัวกันที่ นี่ นี่มีสุดหล่อและสุดหล่อ
เลื่อนเข้ามาดิ
ผู้เริ่มเดินทางของเรา
สวัสดีครับ เที่ยวป่ะครับพี่
ไป let's go let's go โอเคเราก็มาซื้อของเพื่อที่จะเอาไปทำอาหารกินกันที่แคมปิ้งนะครับ
เขามีความ match กันนะ
แล้วดูเรา เขามีความ match กันนะครับ ข้างบนเห็นไหมเดี๋ยวซูมให้ดู แล้วดูเรา แม่ง match อะไรกันเลย แมตช์สุดท้ายนะครับวันนี้
แมตช์นี้ แมตช์หน้าไม่เอาแล้ว
แมตช์นี้แมตช์สุดท้ายแมตช์หน้าไม่ต้องใส่มาแล้วแบบนี้ โอเค
อุ้ยทำไมสวยจังเลยอ่ะในกล้อง
อันนี้มาเลือกซื้อหมูนะครับ นี่คือนักเดินทาง ที่แท้จริง
ขวดใหญ่ ขวดไอ้ข้างเจ้าขวดลิตร ขวดลิตร มีไหม
สวยไหมสวยไหม
มีแต่ว่ามัน
ไปคิดเงินดีกว่าแล้วก็ออกเดินทางกันนะครับ ช่วงมีสาระยกนี่กู search หาเลยนะ <laughs> คนนี้เขา search หานะครับเราก็มาอ่านให้ฟัง
อ่านให้ฟัง
ประวัติของชื่อนครนายกเป็นราชธานีมีข้อสันนิษฐาน2ประการดังนี้ ขี้เกียจอ่านละ
เธอต้องอ่านและสรุปความแล้วมาพูดไม่ใช่มาอ่านให้ฟัง
เดี๋ยวค่อยไปสรุปความที่แคมป์แล้ว จะได้อ่านหรือเปล่าเพราะว่ากินเหล้าก็เมาแล้ว โว้ว ปุ๊บ มีก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ เอาบะหมี่
แผ่นนี้แม่งไม่เปิด
เอาหมูแล้วกันครับ บะหมี่หมูทุกอย่าง
เล็กทุกอย่าง จริงเหรอ
ไม่จริงไม่จริงไม่เล็ก โอเคเดี๋ยวขออนุญาต
ร้อนตัว
กินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเดินทางกันต่อนะครับ
ลืมหูซิบลืมหูซิบโอ้
มาถึงที่พักแล้วเดี๋ยว เรามากางเต็นท์ก่อนว่า จะออกมารูปแบบไหน
เฮ้ยนี่คนเขาไม่ได้ให้มาใช่ไหม <laughs> โอ้ตรงนี้ว่ะ <laughs> เก่งมากเลยค่ะ เรามาดูข้างในกันดีกว่า โอ้โอ้กว้างนะกว้างนะ นี่บรรยากาศภายในนะครับ อุ้ยใครอะ
อาจารย์เอ
<laughs>
อาจารย์เอตัวเอง ไปเสร็จแล้วเรียบร้อย
เก่งมาก
อาจารย์เอ
<laughs>
โอเคแล้วเรามาเยี่ยมเต็นท์คนนี้ดูครับว่ามันใหญ่ขนาดไหนติ๊ง โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
โอ้ย โอ้ยมีเตียงด้วยอ่ะ
ยังไม่ปูผ้าเลยรอแป๊บนึงนะ
โอ้โห
อุ้ยนอนสบายมากเลยอะพี่ก้าวต้องหาคนมานอนด้วย
นี่เรามาประมาณ8 วันนะครับ มากางเต็นท์
คืนเดียว
เต็นท์ตัวนี้โอ้โหดู
นี่มี ซื้อที่ดริปกาแฟมาใหม่ด้วย
โอ้ยมีที่ดีกาแฟ ไม่ธรรมดาอย่างคนนี้
หัว
โอ้ยมี
ขึ้นไอจีแล้วสดไหมสดไหม
ตะเกียงครับ มีตะเกียง
พี่ก้าวเนี่ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวขึ้น
IG NINE เลข9 RX
เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้ เดี๋ยวขึ้นไอจีให้
เต็นท์ใหญ่เต็นท์เขาใหญ่นะครับเต็นท์เขาใหญ่นะ
เต็นท์ใหญ่มากโอ้เต็นท์แบบ
นี่ผ้าปู
หรูหราอลังการโอ้ดูมีหน้าต่าง
เฮ้ยมันเป็นผ้ามาเธอ
โอ้ย มีฝ้ามีกันฝ้าให้ด้วย
มันเป็นเนื้อผ้านะเนี่ย
โคตรดี
เอาค้อนฉันไป
โอ้มีช่องด้วยครับช่องใส่ของเหรอ
ช่องอะไรครับ
ช่องคลอด
คนละช่อง
โอ้เอาเรื่องว่ะเต็นท์นี้ ยอดจริง อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ
ทำไปทำเหี้ยอะไร
โอ้โห ขนาดนั้น อร่อยไหม กินได้หมด
ค่อยๆจิบ
เข้ามาสิยืนตรงนั้น ฝั่งนู้น
รอรีบกดจัง
ถ้ากันเริ่มจากใกล้ๆไปแล้วค่อยไปถึง แต่รู้สึกว่ามันสว่างเกินไปไหม
นี้จะคล้ายๆกองกลางเนาะ มีให้เช่าพัดลม ให้เช่าอุปกรณ์กางเต็นท์ เสื้อชูชีพ ห่วงยาง and everything
ส่วนนี้ใครอยากเล่นน้ำก็มาเช่า ชูชีพได้
มีอาหารด้วย
นะ
เกิดแค่
นอนแป๊บนึง นอนพักแป๊บนึงนะครับ สบายมาก สบายมาก ว่างๆก็ หาเวลาว่างมาพักผ่อน ให้สมองมัน refresh ไบ ดีมาก โอเค เดี๋ยวไปข้างนอกครับ ไป ว้าว โอ้ เดี๋ยวทำ ชาบูกิน ตอนเย็น สวยมากเลยครับ สวยงามมาก โฟกสปาร์คสเปก โอเค
การมันกวนตีนพี่
ระหว่างรอสุกก็
พอแล้ว
นั่งรอสักพักหนึ่งโอเค ขอตัวไป
ระหว่างรอสุกก็พฤหัส
โอเคครับ ระหว่างรอสุกก็พฤหัส
มันเป็นกล้องเขาเรียกว่าอะไรวะ mirrorless
ตอนนี้ก็กินชาบูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำ แล้วก็มานั่งชิวๆกัน ไป
ขออนุญาต
หนึ่งสองสาม
นอนละอ่ะตึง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 
ทุกคนเอาแก้วเข้ามาแบบอย่างนี้ได้ไหม ถึงไหม
พี่มันไม่ใช่แก้วแล้วตอนเนี้ย
เอายังไงใกล้เหรอ
ต้นไม้แบบว่ามา ทุกคนต้องกินหนึ่งสองสาม
สองสาม
โอ้ยสัตว์
พี่ก้าวนี่ต้องเยอะเลย
ขึ้นมาพี่
เหมือน เอาจริงเหมือนกูเล่นแซกโซโฟนเหมือนกัน
เอ้ยโคตรจีนี่อะไรเนี่ย
เฮียอยากเล่นดนตรีแจ๊สมานาน
ทุกคน
กินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วแล้วก็ล้าง
โอเคไปสังสรรค์แล้วนะครับ
พี่ไม่ save น้องเลย
โอเคครับ ตอนนี้ก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยว ไปเก็บเต็นท์กันดีกว่า สุภาพบุรุษไหมให้ผู้หญิงเก็บเต็นท์คนเดียว เก่งจังเลย อันนี้ขออนุญาตไปเก็บเต็นท์สักครู่ โอเคครับ เก็บเต็นท์เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูพี่ก้าวดิ มาดูเต็นท์นี้ signature ของแท้ <laughs> กำลังดูดอยู่ อุ้ย
ลมหมดแล้ว
ลมหายใจอ่ะลมหายใจ
ลมหายใจ
เธอคือลมหาย
อ๋อมันอัตโนมัติเหรอ
ใช่ เป็นแบบชาร์จ
อ๋อ
อ้าวอยากชวนคุยกูพังหมดเลยนะ
<laughs> เออ นั่นแหละ มันใหญ่จังอะพี่ก้าว
ประมาณนี้แหละ
เหรอ
มันมีถุงของมันอยู่
อ๋อ
ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย
<laughs> ช่วยให้กำลังใจ
อ๋อ
โอเค เรียบร้อยเหงื่อแตกกันพักๆเราไปอาบน้ำกันดีกว่านะครับ
วิ่งไม่ปล่อยเหรอ
ลงเลยครับ หล่อเรา มาถึงวังตะไคร้เป็นอุทยานเหรอ
เป็นน้ำตกพี่เป็นอุทยานด้วยใช่
อุทยานใช่ไหมโอเคอุทยานวังตะไคร้อุทยานน้ำตกวังตะไคร้ เมื่อก่อนมันเป็นป่าตะไคร้ไง
หรือว่าไข่ตะไคร่น้ำมันเยอะ
แล้ว ป่าตะไคร้มันก็เลยชื่อวังตะไคร้
มายัง
สวยสวยสวยงามมาก สวยจริงๆอันนี้ชอบชอบชอบ สวยงาม งามมาก ชอบ ชอบเลยลานแถวนี้กว้าง มันสวยจริงๆครับทุกคน สวยมาก ลองมาเที่ยวกันได้ วังตะไคร้ ค่าเข้าก็ประมาณ150 บาท ต่อหนึ่งรถหนึ่งคันนะ150 บาท ว้าว ไปกันต่อ
ดูตามเมนูแล้วมันไม่เหมือนเมนูตรงไหนอะ
พี่หนงมีปะพี่หนงอยู่ปะ
บะหมี่
ตอนนี้ถึงร้านบะหมี่โหน่งชาชาชา ไก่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  เจอแล้วพี่โหน่งเดี๋ยวค่อยมาถ่ายรูปกับเขาครับไปตอนนี้ไปกินข้าวกันก่อน
แหล่งคอนเทนต์อยู่ตรงนี้แล้วพี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว อร่อยไหม ยัง
เรียบร้อยครับ ครบนะได้ทุกคนแล้วใช่ไหม
ก็อร่อยดีนะ
ไอ้เหี้ยไม่ให้ตะเกียบแล้วเว้ย
โอเคครับ ตอนนี้ก็อิ่มไปเรียบร้อย เดี๋ยวเตรียมตัวกลับ กรุงเทพกัน เดี๋ยวขอไปถ่ายรูปกับ พี่โหน่งช่าช่าช่า สักรูปสองรูป โอเค ไป พี่โหน่ง สวัสดีครับ พี่โหน่ง อาจารย์โป่ง เรียบร้อยถ่ายกับอาจารย์โป่ง
อาจารย์โป่ง
อาจารย์โป่งเราถ่ายกับอาจารย์โป่ง
เออ
ตอนไม้ไม่มีข้างหลังขนาดนี้
เออใช่ อันนี้เพิ่งทำใหม่อ่ะ เป็นตลาดน้ำ
อะไรนะนี่
อ๋อมันคือต
เตรียม กลับกรุงเทพ
อนดึกๆมีเหรอหรือว่ายังไง
โอเค ก็ตอนนี้ก็ถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยทริปนี้2 วัน 1 คืนสนุกมาก ได้พักผ่อนหย่อนใจ refresh สมอง สนุกไหม
สนุกจ้า
โอเค สนุกจ้า ปวดหลังชิบหายเลยนอน โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนทริปหน้าจะไปที่ไหนก็ฝากติดตามชม บ๊ายบาย
มาสิออกมาเที่ยวกับโปโก